สวัสดีครับพ่อพี่น้องมุทุกคนของเนาะ วันนี้สิไปเกี่ยวเขาครับ ไปพ่อกันอยุทงพุ่นละครับ ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเลาะเบิ่งเขา ซ้ำรถเกี่ยวมาครับ แต่บ่ได้เกี่ยวมือหรอกครับเสียรถเกี่ยวเอา นี่นะครับเขาเหลือจากน้ำท่วมครับนี่เขา ก็พ่อได้เล่มพ่อได้เกี่ยวครับ แต่ช่วงนี้เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตครับช่วงนี้ เขาอยู่ในนา ก็ราคาเขาก็ บ่ค่อยประทับใจปานใดครับ ราคาเขา ก็นี่แหละครับชาวนา ตัวที่ได้ผลผลิตแต่ละปีครับ ก็อยากให้ราคาดีขึ้นแน่จักหน่อย สำหรับชาวนาครับ แล้วครับย่างไปนะคุณครับ นี่แหละครับชาวนา ยังมีความภูมิใจครับ ที่ แต่ละปีได้เก็บเกี่ยวผลผลิต เนาะครับเนาะ ยัง มีความภูมิใจอยู่ครับ ถึงแม้ว่าราคาเขาก็ บ่ปานใด รถเกี่ยวยังน้อยเพิ่นก็สิมาเกี่ยวให้ครับ เอาครับบัดนี้รถรถกำลังลงเกี่ยวครับ มาครับมาแบกกระสอบเขากันครับ เกี่ยวข้าวแล้วพอดีครับ นี่แหละครับ คือวิถี ชีวิตคนบ้านเฮาครับ การเก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือว่า หลายๆอย่างนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ ชาวนานะครับเด้อ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเปิ้ลคนบ้านเฮานี่นะครับ คลิปหน้าพ้อกันครับ สวัสดีครับ